บอกแล้ว ก็เก็บไว้ไงกลัวมันเก่า ถ้าเอามาใช้มันก็เก่ามันก็จะลอกไง อันนี้มันตำไปหมด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ขอบคุณครูแจมด้วยนะคะอู้ขอบคุณเต้าหยอง ขอบคุณครับ
โอเค
สวัสดีน้องแบม
พ่นน้ำพ่นหยังไป
อู้ <laughs> น้องหยองอยู่ไหนคะวันนี้
เออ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 เต้ายองส่งบ่หยุด
บ่ยอมรับบ่ยอมครับ บ่ยอมครับ บ่ยอม <laughs> บ่ยอมหยังสิส่งให้พี่อีกบ่ สู้ขอบคุณน้องตาลขอบคุณนะคะ สู้ๆคิดถึงเหมือนกันค่ะ โอ้ <laughs> ขอบคุณน้องหยอง ชนะครูแจมไปแล้วครูแจมเอาอีกไหมส่งมาอีกแล้ว สู้เขาเต้า <laughs>
เต้ายองคือสู้แท้วะ
สู้แล้วเนาะ
หลายแม่อิ่มก่อนเด้อ
จ้าแม่จ้า มาทำ มีคนขิงกัน <laughs> แข่งกับเต้าแป๊บ <laughs> แข่งแข่งแข่ง คิด สู้เขาเต้าสู้สู้ กำลังใจขอบคุณค่ะพี่ปูบรินพี่โบสเปคมากคนนี้สเปคเนี่ยเต้าหยองตาหากสวัสดีค่ะ ได้ตัวในบอกเพราะยอมแพ้ห้ามแพ้น้องน้องแบม ไปซื้อที่นอนให้พี่เลยพี่รอนอนอยู่ สวัสดีน้องโอ ขอบคุณปากการังนะคะ ขอบคุณค่ะว้าวนาคีสวยขอบคุณพี่ก๊อตนะคะจิรพัฒน์ข้าวสารแลนด์นะคะ โอ้ ชนะแล้ว <laughs> โอเค เสียงโคกตำเป็นตาแซบ แมนจ้ามาแล้วโอ้ยกับเขาวแสบแห้งจ้า ขอบคุณคุณแม่นะคะ อันนี้ตำดองแดงโอ้ สิง <laughs> ว่าแมนแมวน้อยขอบคุณครัวแห้งแท้ ตัวเองเด้อ เดี๋ยว
ได้
ลดเสียงก่อน คิดถึงแล้ว <laughs> ดีใจจังขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณนิ้งค่ะสวัสดีค่ะ เต้าสู้เร็วเต้าเต้าชนะแล้วเอาใจไปเลยได้ไหม
ก็เลย
<laughs> ขอบคุณพี่พลอยนะคะ พี่พลอยมากินข้าว <laughs> หนูอายุ27ค่ะ กูแจ่มสู้เขา ต้องสู้ใช่ไหม สวยมาก ขอบคุณค่ะ อยู่แล้วนอนนอนมากับรถ ขอบคุณค่ะ <laughs> เต่ายองหกปิดปาก แสดงว่าพอใจ
ไหนอ่ะ
<laughs> เขินจัง เขินจังเลย ไม่มีแฟนค่ะโสด โสดค่ะ จีบจีบตาหักปันนี่ปะนะ โอ้ พี่เขาไปแล้วไปเติมเหรียญหรือเปล่าครับ
ต้าหยองทำไมนำไกลจัง นำไปไกลเลย
สวัสดีพี่ราม เต้าหยองน่ารัก น้องน่ารัก สู้เขาว่าสั่น
เติมมาเยอะๆเลยครู
พี่เบส พี่เบส พี่บอลไม้ด่าง เดินมาเยอะๆเลย ขอบคุณนะคะ เอาครูสู้ๆ เอา เรียบเลยค่ะ ตู้เติมอยู่ไหน หนูอ้วนไหมอ่ะ คิดถึงค่ะ สวัสดีพี่เบียร์ค่ะ
ไปมาสอน
พี่หยองมาเปย์เหรอ ใช่ น้องหยอง น้องหยองของพี่
นี่ครั้งแรกที่ได้กินตำด้องแด้ง
เสียหยองสายเปย์ ต้องเรียกเสียใช่ปะ ไปแล้วมั้ง ไม่สู้ละ อย่า อย่าอะไร อย่าอะไรคะ ใช้ครีมอะไรคือขาว อ้าว ก็บอกไปแล้วไงว่าใช้อะไรโซชูค่ะ พี่เขาดูอยู่ ขอบคุณค่ะ พี่พลอย ดูก็ได้แค่ดูหรอกไม่ส่งแล้วแหละจริงๆ ยอมแพ้ไปแล้ว คิดถึงค่ะ คิดถึงทุกคนเลย ขอบคุณค่ะ โบกอส รอลิฟพี่ก้อย ลิฟนี่เหรอ ลิฟทาปาก เติมเหรียญใน Google ได้นะ เยอะนะทุกคน สวัสดีโบกอส สวัสดีโบ คิดถึงพี่บอลจัง วันนี้มาทำบุญค่ะ ใส่ชุดมาซื้อๆได้บ่ได้มีหยัง
ยังสวย
พี่ดู คลิป พี่ดูคลิปครูแจมเพิ่งดูคลิปครูแจมมาครับน้องหยองบอก ครูแจมน้องไปดูคลิปมา แพ้น้องละ แพ้ไปละยอมแพ้ละ ฟอนหวานหวานล่ำทบายเบิ่งเนี่ย <laughs> ครูแจมไปเติมเหรียญ
มันเป็นอันเช้า
ครูไปเติมเหรียญอยู่ขอบคุณค่ะ
<laughs>
สู้ๆนะขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ ชุดได้แล้วค่ะ ท่านปู่หลานแพ้แล้วอะไร น้องแบม ก็ไม่ได้ใช่ไหม สวัสดีคุณสปายค่ะคิดฮอดด้วยกันพี่แคท คุยกับคะแนนอยู่นะ อยู่ข้างๆพี่ก้อยขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลย หายดี
อุ๊ย
อ๋อส่งคำเชิญหาใครเนี่ยสวัสดีน้องบุ๊ก
กูกำลังเติม
สู้หยองไม่ได้หรอกจริงๆน้องหยอง number one อยู่แล้วเขายอมแพ้ไปแล้วแหละ เห็นไหม FC ครูแจมเห็นไหม
เรียนเต้า เรียนเต้ายองเยอะไง
เนี่ยน้องหยองเนี่ย <laughs> หยองสายเปย์ <laughs> ใช่ไหมคะ มีขิงฮ่าฮ่าฮ่า ไปแล้วครับกำลังใจขอบคุณน้องหยองนะคะเหมือนกันเด้อน้องหยองน้องหยองไปละน้องหยองชนะวันนี้จบ ไปเปครูมาสู้เต้าหยองแป๊บ <laughs> น้องเรียกเสียหยองใช่ไหม เรียกน้องหยองน้องเรียกเต้าหยองอะไรน่ารักละ
อย่าเพิ่งเต้ายองอย่าเพิ่งไปดี
เดี๋ยวเต้าหยองอย่าเพิ่งไปเขาบอก อย่าเพิ่งไปนะหยอง มีคนกระซิบบอกว่า ห้ามไป เขารอแข่งอยู่ คุณเสือคิดถึง ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เท่าไหร่เลยค่ะ น้องบี เจ๊อ้วน นี่น้องหยองไปละ โอ้โห โอ้ มากับหมวกคาร์บอย โอ้โห
เออ
ชนะให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
เออชนะแล้วที่นี่
number one ต้องย่องคู่ป่ะเนี่ย อ่ะ วันนี้ให้รอ1 วัน วันนี้จะไม่กัด พี่มาแล้วเขาไปแล้วค่ะ มาช้าค่ะครู อุ้ยขอบคุณดอกไม้นะคะ หยองไปแล้ว ไปตามหยองมา 3 ตัว ไปตามหยองมา เอาอีก <laughs> วันนี้ อย่าหยองไปใส่ ป้าดูซาเปิด Google เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปเรียกเสี่ยหยองมาให้หน่อยทุกคน
โอ้
รู้ไหมว่าร้องเพลงนี้ยังไม่ได้เลยนะ
เออมาวันนี้ก็ผู้สวยตัวละ <laughs> จ้าแม่เห็นตั้งแต่มาแต่พุ่น
จ้า อะไรเลยค่ะ เสียใจเด้เขาหนีละเธอมาสาโพดคู่แจม
มานำกันอยู่บ่
เสียหยองไปแล้ว
ไปถึงการไกลอย่าเพิ่งพายสิมา ช่วย
เสียงดีแท้
ครูมาช้าค่ะ
หมอลำอยู่ใส่มาแต่ทางไหนจ้านี่ ใช่ว่าน
คนมาล่ำใส่บ้าน
อู้เสียงดีจังเลย โมโหค่ะครูมาช้าใช่ครูมาช้าครูไม่ทันหรอก วันหลังดวลใหม่ฝากบอกเต้า ทุกคนต้องไม่บอกน้องเต้านะ เดี๋ยวบอกให้เอง
หยังก็
เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ
ก้อย
วันนี้หนูก็
ก้อยให้แม่ถ่ายรูปแน่
คะ
แม่ติดตามอยู่เด้ เออ
แมวทางนี้บ่มันจังแสง
ทางไหนทางนี้เนาะ
ออกจะเต้นเคียวปะ เออ
มาเห็น ติดตามเพิ่นอยู่ แม่เห็น
ขอบคุณน้องดักนะคะก้อยคนสวยคิดถึงทุกคนเลยนะคะ อย่าพึ่งอย่าเฝ้าลืมเหมือนเดิมพี่น้อง
อันก็ดีเห็นเพิ่นหลังบ้านบ่มีพระอาจารย์แล้วมาเพิ่นแน่ซั่น ก็เลยว่าพระอาจารย์ออกมาเลย
อยู่กับหลายคนมากๆเลยค่ะ
เมื่อเช้านี่เปิดลูกน้องมา
เป็นกำลังใจขอบคุณนะคุณสปายขอบคุณค่ะ มาได้ยาวยาว
เสียงมัน
งามปานเนียแม่นบ่อายเดี๋ยวเราต้องได้เจอกันนะพี่โบ เดี๋ยว จะได้เจอกันนะคะสักวัน ขอบคุณกำลังใจจากน้องเนยนะคะ ขอบคุณพี่พลอยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สู้ค่ะ คนหลังยังคอย สูง155ค่ะ
พอดีว่ากัน
ขอบคุณค่ะ
ว่าสิขี่รถกัน
คำชะโนดค่ะ
ล้างรถว่าซั่น
หนูไม่ได้มาหาปู่นานมากเป็นปีแล้ว
เอาหลังบ้านมาให้เพิ่น
ที่ไม่ได้มานะคะ
ว่าสิไปล้างรถเขาก็ว่าง
โอ้
ย่างขึ้นมาฝากท้องไว้พี่แล้ว
มันเฮ็ดแนวกิน
กำลังสิ นอนนอนนอนบ่ได้ตื่นซ้ำเพิ่นโทรไป
โทรไป โทรไปได้มา
จักไปยังมื้อนี้
นี่ล่ะหนูสิลงไปหาเอื้อยอ้าย